สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง znesX นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะ ในเซิร์ฟ เจ็ดสองเก้า นะครับ ที่เรากลับมาเล่นกันนะครับ วันนี้ก็หมดแล้วนะครับ วันที่สองก็กำลังจะรีนะครับ สองนาที ได้อยู่ที่เวล สามสิบแปด นะครับ อีกประมาณ สี่ร้อย นะครับ จะขึ้น สามสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูอันดับพลังกันนะ ตอนนี้ก็เราตกมาที่หกแล้วนะครับ เดือดนะเซิร์ฟนี้ ตอนนี้ก็มีเกียโรกัน part สองสามคนเลยนะครับ ก็จะมีที่หนึ่งนะครับ คนนี้เกียโร part สองนะ แล้วก็มีคนนี้นะครับ ตบพวกลาบนะ อันนี้ซุ่มนะ แอบไว้ แล้วก็ที่สามนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเกียโรหนึ่งนะครับ นี่คนนี้หนึ่งนะครับ คนนี้ยังไม่ได้ทำนะ เหมือนเอาหินไปทำโกเกสึนะครับ นี่นะ ก็เลยยังไม่ได้ทำเกียโรนะ ส่วนนี้ไม่มีนะ ผ่านด่านก็อยู่ที่สองนะครับ ตัวละครสุดแกร่งก็อยู่ที่สี่นะครับ นี่นะ คนที่สองนะครับ ที่มีเกียโร part สอง ตอนนี้ก็คือมีสามคนนะครับ เกียโร part สอง นี่คนหนึ่ง ก็คือหนึ่งสองสามนะครับ กิวแล้วก็ขึ้นมาที่สี่ครับ ไต่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดทำเกียโร part สองนะ ก็ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ มีประมาณเกือบเกือบเก้าร้อยตัวนะ แล้วก็มีตัวดำอยู่สองนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยเติมเพิ่มนะ แล้วก็จะมาปลุกตื่นทัสเซอร์เมื่อกี้นะ ถ้าใช้หมดก็จะปลุกได้พอดีเลยนะครับ เนี่ยก็จะครบสองแปดแปดแบงค์นะ ผมก็รอมารีวันอยู่นี่ไง รีวันพอดี เอาอะไรเงี้ย แลบวิจัยเปิดครับ เมื่อกี้ทีแรกก่อนจะรีวันผมตั้งใจจะมาเติมแล้วนะ แต่ว่ามันเติมไม่ได้นะครับ ขึ้นบัญชีไม่สามารถเติมได้นะครับ ให้ติดต่อแอดมินนะ ก็เห็นเขาบอกว่าต้องรอหนึ่งวันนะ เมื่อวานผมก็เป็นนะ ถึงจะเติมได้ พอมาวันนี้ก็เป็นอีกนะ กะว่าจะมาเติมนะ นี่ก็เดี๋ยวลองเติม ไม่รู้ว่าจะกดได้หรือยังนะ เดี๋ยวลองเติมเลยแล้วกันครับ ก็ถ้าผมไปเติมก็จะมีแพ็คนี้นะ แล้วก็อันนี้อีกสักสาม สามครั้งนะ ก็น่าจะหมดพอดีนะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ตอนนี้เกโรเราก็พันหนึ่งอยู่นะ ผมเปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ รอบนะ ต้องการลูกแก้วแค่หนึ่งลูกนะครับ หนึ่งลูก แล้วเปิดให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือจบเลย คือทำ part สองเลยนะครับ มันจะได้ part สองพอดีนะ เดี๋ยวลองกดแพ็คดูก่อนครับ ว่ากดได้หรือเปล่านะ โอ้โห ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ โอเค ช่างมันแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เติมได้ผมจะมาทำคลิปอีกทีนึง ก็เดี๋ยววันนี้ ไหนๆก็อัดคลิปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ความโกงเกียโลนะ นี้แค่ part หนึ่งนะครับ แค่ part หนึ่งนะ ตัวก็คือผมปั้นแค่เกียโลนะ ตัวเดียวนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แม่งโคตรโกง นี่ ผมให้ดูเลย ตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปไปคลิปที่แล้ว ผมตีที่หนึ่ง หลังจากที่ผมขึ้นมาที่สองแล้ว แล้วผมไปตีที่หนึ่ง ก็คือแพ้ หลังจากนั้นนะ ไม่มีใครตีชนะผมเลยนะ เกียโลแม่งโคตรโกง ตอนนี้คือ ใครที่ขึ้นมายืนก่อนแล้วคนตี ยังก็แพ้นะ เพราะว่าฆ่าเกียโลไม่ตายนะ ไม่มีใครฆ่าเกียโลนะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่สู้ที่หนึ่งนะ ตอนนี้เขาก็พลังแสนเก้านะ ที่เขามาตีผม แล้วเกียโล part สองแล้วนะ ผม part หนึ่ง ก็คือเป็นหนึ่งลุมหกนะ ลุมเกียโลคนเดียวนะ ก็ฆ่าเกียโลไม่ได้นะ อาจจะต้องรอก่อนนะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามีตัวไหนที่สามารถฆ่าเกียโลได้นะ เพราะแม่งโกงจริง ตอนนี้ ในเซิร์ฟใหม่ๆนะ ใครมีก็คือ ชนะทุกคนที่ไม่มีนะครับ ชัวร์ๆเลย ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่ยืนอยู่เฉยๆ ถึงโดนตัดลูกไฟไปก็ skill ulti เกียโลไม่ได้ใช้ลูกไฟนะ และ heal ตัวเองได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยเหมือนเป็นอมตะนะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยนี่ อันนี้คือหนึ่งหกแล้วนะ เจนอนนี่คือถือว่าตายไปละ รอเกิดขึ้นมาเรียบร้อยครับ หนึ่งหก ผมยังฆ่าเขาไม่ตายสักตัวนะ ลูกไฟผมก็ศูนย์ตลอดนะครับ เพราะว่าของเขา part สองนะ โคตรโกงนะครับ ตัดลูกไฟสี่ลูก เริ่มมา เรียบร้อยหายหมดเรียบร้อยครับ หลับเป็นหนึ่ง ก็คือฆ่าเกโลเราไม่ตายแล้ว เกโลเราได้ ulti เรื่อยๆนะครับ ก็ใส่สนามไอ้หมุนๆนี่เข้าไปเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่รู้มันเรียกอะไรนะ แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ จน turn สิบนะครับ แต่สุดท้ายก็ ผมก็ฆ่าเขาไม่ตายเหมือนกันนะ ก็คือใครที่เป็นฝ่ายตีก็คือแพ้แน่ๆนะครับ ตอนนี้ ใครขึ้นไปยืนได้ก่อนก็คือยืนยาวนะ อาจจะต้องรอตัวที่ฆ่ากิโลได้ อาวุธสามดาวนี่ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะเอานะ มาเซิร์ฟนี้ก็น่าจะเติมเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแบบ อาจจะไม่เล่นเหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนหนักเกินนะ ไม่ไหว เดี๋ยวนี้ โตละ ต้องใช้ตังค์ตัวเองแล้ว ก็คืออยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จน turn สิบ ผมก็ฆ่าทัตสึมุกิเขาไม่ตายนะ กิโลเรายังเหลือเลือดอยู่สองหลอดเลยครับ แล้วก็ฮิวตัวเอง อืม จนจบนะแบบนี้ ฆ่าไม่ตาย ซึ่ง ผมลองไปตีเพื่อนผมละ เพื่อนผมพันหนึ่งเหมือนกันเลย เป๊ะๆ พลังผมเยอะกว่าประมาณสี่หมื่น เป็นเหมือนกันเป๊ะนะครับ เดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยแล้วกัน ผมก็แพ้ เพราะว่าฆ่าเกโรเขาไม่ตายนะ อันนี้ผมนั่งดูมาละ นี่ครับที่สอง อันนี้ก็เกโรพาร์ทสองนะ มาตีผม มีทัตสึมุกิเหมือนกันเป๊ะ ก็จบเหมือนกันครับ ฆ่าผมไม่ตายแล้วผมก็ ฆ่าเขาไม่ตายเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเราชนะเพราะว่าเรา ไม่ได้เป็นฝ่ายตีนะ เรียบร้อย ไหนๆก็มาละ เอ้า ไต่ซะหน่อยแล้วกัน ขอขึ้นไปยืนกันแล้วกันนะครับ ใครยืนก่อนก็ชนะ จังหวะนี้ รอกาโร่หรือเปล่า กาโร่ฆ่าได้ไหม ก็ไม่น่าจะฆ่าได้นะ เท่าที่ผมดู ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวไหนทำอะไรได้ เพิ่งกลับมาเล่น แต่เห็นกาโร่มันจะเป็น skill โมนะ อาจจะต้องหา skill เดียวหรือเปล่า ในการฆ่า เพราะตัวก็ถึกเหลือเกิน มาแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปที่ ที่หนึ่งเลย ขอขึ้นไปยืนกันแล้วกัน เท่ๆ เอ้ย เซ็ง เติมไม่ได้นะ คนจะกงจะเกิดนะ อุตส่าห์รอรีวันนะเพื่อจะอัดคลิป จริงๆผมอัดไปก่อนแล้วนะ ก่อนหน้านี้ พอกดเติมปุ๊บ ขึ้น ขึ้นเติมไม่ได้ รอรีวัน ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม น่าจะเพราะว่าสแปมเติมคูปองนะครับทีละหกนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่ทำแบบแพ็คเดียวนะ หรือว่ามันทำไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไม่ได้เล่นนานละ สมัยที่เล่นก็คือ ตูมเดียวมา สามพัน กว่าแบงค์เลยนะครับ สองพัน สามพัน แบงค์อะไรอย่างเงี้ย นี่น่าจะมีแต่บอทนะ ก็ไปยาวๆเลย ไม่น่าจะมีอะไร กี่รอบแล้ว อีกสี่รอบนะ ไม่น่าจะถึงนะครับ ในสิบรอบนะ ที่หนึ่ง น่าจะต้องยัดเพิ่มหน่อยนะครับ ขึ้นไปยืนก่อน กี่รอบ กี่รอบแล้วเนี่ย อีกรอบเดียวนะ โอ้โห ยังอยู่อันดับร้อยอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ ร้อยครับ รอบที่สิบเอ็ดนะ โอ้โห ร้อยยี่สิบเพชรนะ แต่นี่ผมใช้ตัวนะ ไม่คุ้มนะ จริงๆ ถ้าไม่ได้จะขึ้นไปยืนก่อนนี่คือผมไม่กดนะ ถือว่าเปลืองนะ เพราะมันเกินรอบรับรางวัลไปละ ปกติผมจะตีแค่รอบวันละสิบรอบนะ น่าจะอีกสองสามรอบนะ โอ้โห หนักอยู่นะเนี่ย คิดคิดก็สี่หก หกร้อย หกร้อยกว่าเลยนะ ถ้าไม่ได้ใช้ตัวนะ โห ยังไม่ถึงด้วย รอบที่หกครับ ถ้าไม่ได้ใช้ตัวก็รอบที่สิบหกละ โอ้โห ผมมีตัวอยู่ห้าใบแล้วน่าจะใช่ มา ตีเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ ขึ้นมายืนที่หนึ่งก่อนละ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ ผลการต่อสู้พรุ่งนี้นะว่าผมจะยืนที่หนึ่งกันหรือเปล่า โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเติมไม่ได้นะ เซ็งเหมือนกัน อาวุธก็จะมาแล้ว เดี๋ยวอาวุธมาก็มาทำคลิปอีกทีนะครับ รีวิวอาวุธนะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะ ว่าอาวุธทำอะไรได้ ไว้ค่อยอ่าน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพิ่งกลับมาทำก็ วิวหายหมดเลย คนหายหมดเลย ไม่มีใครจำได้ละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ